แม่กระแสนะจ๊ะมาแรงจริงนะพี่ตอนนี้ล๊อคดาวน์รอบที่ 4 แล้วเป็นแบบมินิ
ใช่ล๊อคดาวน์นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ love love
<laughs> เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าว
บ คุยข่าวเล่าหุ้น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 โซ
เล่าหุ้น
โกโก
วันนี้ EP ที่
ห้าแล้วโอ้โห
5 โอ้โห
ผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆเลยนะพูดง่ายๆโอ้โห
สนุกมาก
EP
ทุกๆ EP
4 EP 4ใครฟังต้องบอกว่าได้ตังค์
ใช่
เป็นธีมที่อยู่ในกระแสด้วยนะบาทอ่อนนะหุ้นเป็นจะภาคี
ใช่ไม่ใช่ภาคีเนี่ยคำนี้เลยสุดยอด
เอากราฟิกขึ้นหน่อยมีตัวไหนบ้างเอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยโชว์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 
โอ้อยากให้เห็นกราฟด้วยนะผมเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะ TU ของพี่เนี่ย
เอา
สุดเลย
มาได้ทุกสถานการณ์เอางี้ละกันมีอะไรนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเสมอสำหรับตัวของ TU
โอ้โห
นะเรียกว่า จับจังหวะจับไซเคิลให้ดีๆนะผมเชื่อว่าก็มีโอกาสได้ ดำน้ำจับปลาทูน่าทองคำ ฟิชโช
แต่จะขึ้นไปขึ้นก็อยู่ที่กราฟอะเนอะ
ใช่ครับผมนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อน
ครับผม
สวัสดีครับผมเจไตรพันธ์ สุวัณณะปุระครับจาก ShakeHoon ครับ
ครับผมประสิทธิ์ กรโชคอนันต์นะฮะหรือว่านายกล้วยหอมจากสำนักข่าว hooninside เว็บไซต์ hooninside.com ครับผม
โอ้ยจัดเต็มอีกแล้วจัดเต็มอีกแล้ว อ่ะเทปนี้เราก็มีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเหมือนเดิม
ครับผม
นั่นคือชัยโยกรุ๊ปครับ
ชัยโยกรุ๊ปขอบคุณมากนะครับพี่สุขสันต์ครับผมครับ
ครับ และสถานที่ที่เราอยู่นี้เป็นไงพี่
โอ้ดูอลังไหมดูแพงดูแพง
เหมือนครับ ดูเก้าอี้
เก้าอี้เขียวเอางี้กันนะ
ดูแพง
พูดนี้พูดก็ต้องเขียวด้วยนะ
โอ้
ถ้าหุ้นไม่เขียวตัวเราก็ต้องเขียว
ชอบมากชอบมากนี่คือสถานที่ของ Success MORE ครับ SCM นั่นเอง
ใช่ครับผมนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหธุรกิจเขาต้องบอกกำไรปังมากๆ
พูดถึง SCM ซะหน่อยไหมเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยหุ้น SCM นี่ ออกมาแบบหวือหวาน่าดูเลยนะ
ใช่ครับผมนะโผล่พ้นทะลุ5แล้วก็โดนบี้ตุ้มต่ำกว่า5
แม่ แบบเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
เขาเรียกว่าเป็นการทดสอบกำลังใจทดสอบแฟนคลับ FC นักธุรกิจรุ่นใหม่คุณมีหรือยัง
ใช่แล้ววันนี้บอกว่าออนไลน์เนี่ย สำคัญมาก
ใช่ครับผม
ธุรกิจนี่จับต้องได้โดยเฉพาะนักธุรกิจที่มีความสามารถของ SCM เนี่ยทำให้ ผลงานในรายแง่ของรายได้กำไรเนี่ยโหพุ่งกระฉูดเลย
ใช่ไตรมาสแรกนะเดี๋ยวเราจะให้กราฟิกขึ้นเลยไตรมาสแรกเขากำไรอลังแค่ไหน
โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของหุ้นใน EP 5 ของเราดีกว่า
เริ่มจากคุณเจเลยเห็นว่ามีอะไรมานำเสนอรอบนี้เทปนี้ EP 5
อ่ะเดี๋ยวผม เริ่มกับ นี่ดีกว่าเรื่องใต้ทะเลลึก พี่รู้จักไหมใต้ทะเลลึกเนี่ยมันต้องมีอะไร
คืออะไรคืออย่าง
หอยหอย
หอย
หอย
ห้วยหอยหุ้ยหอย
<laughs> ชุดตรวจรักษา เฮ้ยไม่ใช่ชุดตรวจ
จิมิ
<laughs> จิมิ
อ๋อตรวจจิมิ
นั่นก็คือบริษัท WINMED โอ
ใช่ครับผม้นะ
อุปกรณ์ตรวจรักษาเนี่ยมะเร็งปากมดลูก
โอ
ตรงนี้กำลังได้แบบ
้
กระแสความนิยมเป็นอย่างสูงมากเพราะว่าเหตุผลก็คือวันนี้ผู้หญิงไทยเนี่ยจำนวนไม่เยอะเลยครับจำนวนมากเลยทีเดียว ไม่มีการตรวจมะเร็งปากมดลูก
อ่าใช่
แต่ว่าไอ้อุปกรณ์ชิ้นเนี้ยของ WINMED เนี่ยสามารถเข้าถึงกับสตรีที่อยากจะตรวจแต่อายหมอ
โอ้ไอจิมิเนาะพูดง่ายๆนะเออ
อาจิมิใครๆอยู่ดีใครอยากจะไปแบบนั่ง อ่างอ้าขาไปแล้วแบบคุณหมอคะขอตรวจหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่มี
<laughs>
moment แบบนั้นนะพี่เนาะ แต่ไอชุดเนี่ยมันก็ทำให้ ผู้หญิงเนี่ยสามารถตรวจเองแล้วก็นำส่งให้กับโรงพยาบาล
โอ้อันนี้แบบว่านะแบบได้ที่แบบแม่สุดยอดตรงนี้นะพูดถึงนะ
ผมว่านะตัวนี้มันผลักดันทำให้ในแง่ของธุรกิจที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยก็คือ B2B เขาก็มีอยู่แล้ว
อืม
B2C เนี่ยก็คือเข้าถึงกับคนทั่วไปเนี่ยในมากขึ้น
ครับผม
ตรงนี้ก็ผลักดันให้รายได้กำไรเขาเนี่ยน่าสนใจ
น่าเรียกว่าอะไรเส้นทางของ WINMED ก็น่าติดตามนะฮะในแง่แม่ราคาหุ้นเขาก็แบบว่า slow life นะแบบมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ่ะค่อยๆไต่
มาเรื่อยๆแต่ว่า DE เขานี่เขาก็200ล้านเนี่ยเขาก็ เคลียร์หมดแล้วคราวนี้เหลือแต่เขาเรียกว่าความสามารถในการทำกำไรจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของพี่เขาเลยนะ
อืม ครับผม ใช่ต้องติดตามนะ WINMED ตรงจุดเนี้ยนะ
WINMED นี่น่าสนใจมาก
อืม
มาอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งตัวไหนตัวไหน
อันนี้เป็นตัวที่ผมว่า มันเข้าถึงกับคนทุกคนในโลกของ work from home ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ซื้อของออนไลน์
โอ้ อ๋อฮะ
รวมไปถึงพวกกระเป๋าสตางค์พวก wallet
อ๋อ
Bitkub อะไรอย่างนี้นั่นก็คือพวก Data Center
อืม
PROEN
อ๋อ PROEN คอป
พี่ PROEN ขอพี่ก็สัมภาษณ์มาแล้วนี่คุยกับเขามาแล้ว
<laughs>
คุณกิติพันธ์
ใช่ครับผมโอ้ฟังแล้วเคลิ้มอ่ะ
เคิมบอกเลยว่าครึ่งปีหลังมีดีแน่นอน
นะฟังแล้วเคลิ้มฟังแล้วเคลิ้ม นะเรียกว่าเขาก็ศึกษาดูโอ้โหดูบล็อกเชนดูอะไรพวกนี้เนาะพูดง่าย
โดยเฉพาะนี่เขาเพิ่งได้งานมาของกรมศุลกากรเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ตอนนี้ก็หลัก 80-60 กว่าล้าน
ๆอืม
นะ เข้ามาบรรจุอยู่ใน backlog ทำให้วันนี้มี backlog 100 กว่าล้านแล้ว
โอ้
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาจะเป็นหนึ่งเหมือนเป็น validator node ให้กับ Bitkub เดี๋ยวขึ้นแคปชั่นนะ validator node แปลว่าอะไร <laughs> ผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เดี๋ยวขอ Google Translate หน่อย มันก็คือเหมือนเป็นการทำธุรกรรมทางการแบบว่าเหมือนพี่ต้อง
เออ
verify ตัวเองอ่ะ ก่อนที่จะไปสมัคร
อ๋อแบบยืนยันอะไรพวกนี้ยืนยันตัวตนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะได้เงิน ในส่วนของค่าธรรมเนียม
โอ้
เข้าใจง่ายไหม
เขาไม่ได้แบบขายขาดเนาะพูดง่ายๆนะ
คือใครก็ได้ที่มา
ทำ transaction อ่ะพูดง่ายๆ
สมัคร transaction อ่ะเขาก็ได้ค่าฟรีตรงนี้เลย
โอ้โหเขาเรียกว่ารายได้แบบประจำสม่ำเสมออะไรหรือ
เอ้าก็ใช่ไงเขาบอกว่าเขาบอกจะต้องมี recurring income เข้ามาแล้วหลังจากนี้
เออนะ อืม
นะถือว่าเป็นความน่าสนใจมากเลยสำหรับตัว
ครับผม
PROEN ตัวนี้นี่
นะราคาหุ้นเขาก็นะยืน7บาทต้นๆ7บวกลบเอางี้แล้วกันนะยิ่งใครได้ต่ำกว่า7นะผมว่าไม่น่าแพ้
รอเลยดีกว่า
โอ้นอนรอนอนรอ
รอเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็ขึ้นมา8 บาท มาทดสอบตลอดเลยนะ แล้วมันก็ลงมาเพื่อให้
ถูกขังไงถูกขังกองไง
<laughs> ไอ้เขาโดนไอ้นี่ไงโดน cash balance
โดน cash balance ถูกขังเงินสดนะเอาไง
หุ้นคนรวย
นะต้องเล่นเงินสด
<laughs> แต่ต้องเล่นเงินสดเล่นเงินสดอย่างเดียวอยู่แล้ว
ใช่ครับผมนะผมว่าเป็นอะไรที่
<laughs>
น่าสนใจนะ PROEN ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยผมว่าไตรมาส 3เนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
ข่าวสารความคืบหน้าหลายๆโปรเจกต์นะคงจะออกมาให้ นักลงทุนเนี่ยได้เห็น ได้ติดตามเอางี้แล้วกัน
อืม นั่นแหละสินะ
นะ
ใช่ไหมนะจ๊ะ
PROEN นะจ๊ะ
<laughs> อ่ะแล้วพี่มีอะไรบ้างพี่ประสิทธิ์ช่วงนี้
โอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นร้อนร้อนจริงๆ
เอ้ยร้อนเลยเหรอ
เอ้าหุ้นเขาแบบโอ้โหอลังมาก
เจอของร้อนอย่างนี้เหรอ โอ้ย
เรียกว่าโอ้โห
อันนี้กี่กุมารทองมาเปล่า
โอ้โหยิ่งกว่ากุมารทองอีกนะ
<laughs>
นั่นคือตัวของ UKEM
โอ้ ยูเข้ม
โอ้โห
ใครไม่เข้มแต่ยูเข้ม
แรงซื้อเนี่ย
<laughs>
แรงซื้อแรงขายต้องบอกเลยว่ามาทีเขามาเป็นบล็อกเป็นบล็อกนะไปดูกราฟเลยดูเส้นทางของราคาหุ้น UKEM ไปเลย
ให้ดูกราฟหน่อยดูกราฟหน่อย
มาแบบว่าโอ้โหแบบ ซื้อแบบเอาจริงเอาจังอะพูดง่ายๆนะถือว่าพูดได้ว่ารายใหญ่ไม้แต่ละไม้เข้ามาแล้ว
แล้วจะมีโอกาสได้อย่างรายย่อยอย่างเราจะมีโอกาสได้เข้าไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็ต้องเป็นเหาฉลามอะ
เฮ้ยเกาะไปเทียนนิดเทียหน่อย
เกาะเข้าไป ก็ตามน้ำไป
แล้วธุรกิจเขามันมีอะไรดีอยู่พี่
ตัวของธุรกิจของ UKEM ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะพวก
อืม
สารทำละลายอะพูดง่ายๆพวกโซเวนต์พวกอะไรพวกนี้
อ๋อสารทำละลายละลายกับอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะซักผ้าเหรอ
เอ้าสารพวกนี้นะไปถือเป็นสารสำคัญนะในอุตสาหกรรม
<laughs> อืม
หลายๆอย่าง
ทุกๆอุตสาหกรรมจะต้องมีสารนี้
โอ้โหพวกการพิมพ์
อืม
สีบรรจุภัณฑ์
อืม อืม
คุณต้องใช้ บริการของ UKEM
ต้องมาเติมเต็มเพื่อเป็นส่วนผสมสำหรับอุตสาหกรรมนั้นๆอ๋อ
ใช่อันนี้คือสำคัญเลยฮะ ยิ่ง work from home มากๆบรรจุภัณฑ์การพิมพ์เนี่ยยิ่งได้ใช้การเยอะการพิมพ์ฉลากอะไรพวกเนี้ย
แล้วใครจะไปรู้เนาะของพวกนี้ มันมา
คือบางทีแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน
นอกกายอ่ะมันนอกกายเราแบบว่า คิดไม่ถึงอ่ะนะคิดไม่ถึงคิดไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องของแบบว่าธุรกิจที่แบบว่านิชจริงๆนะมันไม่ใช่แบบว่าขายรถปล่อยสินเชื่ออะไรเรายัง
อืมอืมอืม อืม
เห็นภาพนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าขายพวกสารทำละลายเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมสีบรรจุภัณฑ์การพิมพ์เนี่ย มันคือยังไงอะไรยังไง
เออ เนาะแต่อีกธุรกิจหนึ่งอย่างที่พี่บอกคือเขาก็ยังทำอีกหนึ่งธุรกิจก็คือสินเชื่อปล่อยสินเชื่อด้วย
ใช่ครับผม
เอ้นี่มันมายังไงวะพี่ไอตัวธุรกิจปล่อยสินเชื่อเขาที่เขาบอกว่าจะเริ่มต้นก่อน30 ล้านเนี่ย
อ๋ออันนั้นพอดีแถวบ้านเขามีเต็นท์รถเยอะ
อ๋อแต่อ๋อ
<laughs> เขารู้จักกับเต็นท์รถ
<laughs> เป็น passion ว่าเถอะ
<laughs> เขาเลยตั้งบริษัทย่อยตัวนี้ขึ้นมาไง
อ๋อ
ใช่ครับผม
แล้วมันจะมี upside ไหม ในช่วง
ก็เป็นจุดเริ่มต้นเอาเงี้ยเป็นอนาคตเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเอางี้แล้วกัน
เริ่มต้นไปก่อนเริ่มต้นไปก่อน อื
ผมว่าเขาเป็นนักสร้างในนักปั้นนะ
ม อืม
ถ้าเรานึกถึงหุ้นในตลาดอีกตัวนึงซึ่งเป็นลูกในไส้ของ UKEM แล้วกันตัวกิฟ
ครับ อ๋อเป็นลูกเป็นไส้เลย
จำได้ไหมที่แบบว่าเขา spin off ออกมาตอนนู้นเนี่ยนะพูดง่ายๆนานแล้วนะ
อ่า นานแล้วนะ โอ้มันกลับมา
ถือว่าเขานำร่องไปแล้ว นะ
น่าจะมีอานิสงส์พ่วงไปด้วย
ก็ต้องดูเพราะว่าธุรกิจเขาเพิ่งเริ่มเขาก็ต้องมีการสร้างขึ้นมาเอางี้กัน
อ่า
นะสร้างขึ้นมาแต่ผมว่าทางด้านของผู้บริหารอย่างคุณพีรพลเองเนี่ย
ครับ
คนหนุ่มไฟแรง
อืม
ตั้งใจทำงานจริงแบบไม่ค่อยพูดหรอกไม่ค่อยเจอสื่อ
เออเหรอใช่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้วอะ
โอ้ย work from
เหงาอะช่วงนี้เหงาเลยอะอยากเจอสื่อ
หุ้น UKEM นึกถึงหุ้น ต้องเป็นแบบเป็นหุ้นซุปเปอร์แมน
เออ
และซุปเปอร์เกิร์ลในร่างเดียวกัน
มีแถม มีแถมให้อีกเหรอ
อ้าว พี่สาวไงคุณพิมพ์มีพี่สาวเป็นซุปเปอร์เกิร์ลคุณพิมพ์ก็เป็นซุปเปอร์แมนไป
อ่า อ๋อ อ่า
<laughs> เห็นความแรงเห็นความแบบเฮ้ยปล่อยแสงไหมอะไรเงี้ยบินรอบโลกปุ๊บอะไรเงี้ย <laughs> บินแม่งไปเลย10
อ่า
รอบอะไรเงี้ยนะพูดง่ายๆ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักก่อนแหมหัวเราะเยอะด้วยนะเราเนี่ยช่วงนี้เนี่ย
ไม่ได้
อืม
มอคค่าปั่นโอ้โหต้องกลับมาชิมอีกรอบเอาอีกแล้วกันนะ
อืม กินแล้วชื่นใจมากเลย แล้วนี่ก็เป็นของเขาด้วยนะคอลลาเจน อะไรนะ
นะกินแล้วผิวพรรณเต่งตึง
ใช่ใช่ใช่
นะประดุจหนังปลาเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะก็ลองกินดูดิแต่ต้องกินหลายๆกล่องนะ <laughs> ถึงจะได้ผลเอางี้แล้วกัน
<laughs> อ่ะก็รอไปดูแล้วกันครับกับนักลงทุนนักเขาเรียกว่านักธุรกิจของเขาเนาะ
ครับผม
โอเคมาต่อเรื่องของเราดีกว่า มีอะไรกว่า
มีของแถม
เฮ้ยของแถม โอ้ยลืมไปเลยของแถมจะมีอะไรอีก
ย้อนกลับไปดู EP แรกๆเราคุยอะไรกัน
เออ อ๋อเอาเป็นว่าย้อนกลับไปดู
เราต้องคุยต่อเนื่องโอ้มีหลายตัวมากนะความฮิตฮอตความแรงของเขาเนี่ย
เท่ากับว่า4 EP เนี่ยเป็นแต่ละหุ้นที่เราเลือกคัดสรรมาเนี่ยโดนทุกตัว
โอ้โห
เอาเป็นว่าสามารถตามติดได้ตลอดเวลา
ใช่จับขึ้นจับจังหวะเอางี้แล้วกันนะ
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันมีโอกาสได้เข้าอยู่แล้ว
ใช่อัปเดตล่าสุดมา MVP เนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
อ้าวเข้าระดับ3เรียบร้อยแล้ว <laughs> เข้าสู่เทพของเทพแล้ว
ก็อย่างนี้ของเขาดีของเขาดี
ก็ธรรมดาเป็นหุ้นแบบต้องมีเงินจริงๆอ่ะพูดง่ายๆนะตรงอยู่นี่
แต่ส่วนใหญ่นักลงทุนเขามีเงินอยู่แล้วโถกลัวอะไรอะเนอะ
ไอ้เดี๋ยววอก็เข้ามาซื้อขายแล้ว
พูดถึงวอ อีกตัวหนึ่ง
ชโยกรุ๊ปไง
ชัยโยกรุ๊ปนี่จะเข้ามาอีกแล้ว
ของ วันศุกร์นี้วันศุกร์ที่เท่าไหร่เนี่ย วันศุกร์ที่ 2นะ
สุที่สอง แต่หลังจากที่เราออกไปแล้วเนี่ยหลังจากออกไปแล้ว
เรียกเองว่า ใช่นะฮะเรียกว่าเราก็มาโผล่เป็นนะ EP คือเขาเทไปแล้วเราคงจะได้เห็นว่าครอบครัวสุขสันต์
สุขสันต์ยาศักดิ์สิทธิ์
นะก็มีทั้งแม่ชโย ว1แล้วก็มีว2สงสัยแกไปปั๊มว3ว4หรือเปล่าไม่รู้นะ
ปั๊มลูกเยอะเหลือเกินช่วงนี้ขยันซอยเหลือเกินนะพี่อั๋นเนี่ย
เอาแกฟิตนะพี่อ่านแกฟิตนะผมไม่รู้แกจะแบบเห็นอายุอย่างนี้แกยังมีน้ำเชื้อเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงยังผลิตลูกได้อีก
จะฟิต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 ตลอดเวลางานฟิต นักทุนต้องจับตาดีๆเพราะว่าตัวนี้ถือว่าน่าเล่นมากสนุกมาก
ครับผมเรียกว่าไตรมาส3ไตรมาส4เนี่ยเขาจะไซเคิลของการประมูลหนี้การซื้อหนี้คงจะแบบ มีข่าวดีแบบใหญ่ๆออกมา
มันก็มีข่าวออกมาแล้วก็คือเขาไปรับซื้อหนี้จากที่ต่างๆออกมาเยอะเลยหลังๆมาแล้วครึ่งปีหลังเนี่ยต้องจับตาเลยจะไปซื้อ
โอ้คือปีหลังเป็นไฮไลท์เลย เป็นไฮไลท์ของชโยแล้วอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่ผิดหวังจริงกับ ผู้สนับสนุนรายนี้
<laughs> เอาพอแล้วแหมคุยเยอะอยู่เช้าโปรชโย
ทุกโอกาสดูกราฟ เป็นหลักเลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อเรา การลงทุน อยู่ที่
ตัวเราและมีความเสี่ยงในการลงทุนทุกอย่างครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับหุ้น Inside
ShakeHoon ข้างล่างนี้นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับนุ่งนิ่ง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 ไป
กด กิ้ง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  สำหรับ EP 5 นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
ลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม